สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราได้สั่งซื้อตู้กกนกนะคะ ก็คือตู้ให้ความร้อนนกเนาะ มันเป็นของจำเป็นที่ต้องมีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศสวิงมากเลยเนาะ แล้วก็ นก มีโอกาสที่ภูมิตกแล้วไม่สบายเยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอย่างเงี้ยเนาะ ถึงแม้เราจะเลี้ยงในบ้านหรือในห้องแอร์เราควรที่จะต้องมีตัวนี้นะคะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นคือถ้าเรามีนกน้อยที่แบบ เพิ่งออกแล้วก็เราจะเอามาเป็นลูกป้อน เราต้องมีสิ่งนี้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้นกมีอุณหภูมิในร่างกายที่คงที่เนาะ ถ้าเกิดว่าเอ่อเราออกมาแล้วอุณหภูมิข้างนอกไม่คงที่ก็ทำให้นก เกิดอาการป่วย แล้วก็ภูมิตกและโอกาสที่จะตายก็เยอะมากนะคะ เหมือนไม่จำเป็นแต่จำเป็นมากค่ะ โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิวตู้กกนกนะคะ ที่แม่สั่งซื้อมานี้ก็เป็นตู้กกนกสุพรรณเนาะของสุพรรณที่หลายๆคนแนะนำมานะคะ แต่เรามารีวิววันนี้เราก็รีวิวให้ฟรีๆเลยนะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าเราสั่งตัวไหนมานะคะ มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวแกะกล่องเลยนะคะ ของเพิ่งถึงเลยนะคะ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลย นี่นะคะ แกะแกะก่อน แกะดู ตัดก่อน ตัดยังไงดี ก็จะมีเสียงนกอยู่ข้างๆดังมาก อินดี้
อีดี
อินดี้เสียงดังมากเลย นี่นะคะ เรามาดูข้างในกันค่ะ โอ้โห ตู้ใหญ่มาก เดี๋ยวก่อนนะ อึ๊บ นี่ค่ะ ตู้กกนกของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตู้ของเรามีขนาดเท่าไหร่และเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเขาวางก่อน หนักมาก เขาวางข้างบนนี่ได้ไหม
ได้ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ได้ได้นี่ไง โอเค เรามาดูตู้ตัวนี้กันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะนี่นะคะ ตู้ตัวนี้เนาะที่เราได้มานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านนะคะ ก็เป็นตู้ขนาดอ่าความกว้าง ยี่สิบแปด ความสูง สี่สิบ นะคะ สี่สิบ นิ้ว ความยาว ยี่สิบแปด นิ้วเนาะ ก็มีไฟส่องสว่าง แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ภายในเป็นระบบฮีตเตอร์พร้อมพัดลมกระจายความร้อนนะคะ ตะแกรงกันระบบไฟ วัดค่าความชื้นมีวัดค่าความชื้นนะคะ แล้วก็ตั้งอุณหภูมิอัตโนมัติตรงนี้เนาะ แล้วก็วัสดุทนความร้อนนะคะ แล้วก็น้ำเบามากค่ะ ก็มีที่ถือด้วยนี่นะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูแล้วกันค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะคะ เปิดยากมาก ต้องใช้แรงดึงมาก เดี๋ยวเราต้องหาตัวอ่ามาใส่ตรงนี้เนาะ ไว้เปิดนะคะ นี่นะคะ เปิดดึง โอ้ ค่อนข้างยากเลยนะคะ โอเค ตอนนี้กล่องก็ร่วงลงไปเรื่อยๆละ เดี๋ยวก่อน
ถ้ากลับมันไม่แข็งแรง
อืม นี่อ่ะ กลับด้าน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องหาอ่าที่ใส่มาเนาะ ไว้ดึงเปิด อ่า นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง อ่า ไฟกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเตรียมปลั๊กไว้แล้วมาดูกันค่ะ ไปเข้าแล้วนี่นะคะ อันนี้คือบอกอุณหภูมิเนาะ ก็ว่าตอนนี้ สามสิบสอง องศานะคะ อันนี้ค่าความชื้นเนาะอยู่ที่ หกสิบแปด นะคะ นี่เลย เราก็ปรับขึ้นปรับลงได้เนาะ ก็จะมีไฟค่ะ เห็นไหมคะ ข้างในก็จะมีตะแกรงกันความร้อนนะคะ ตะแกรง กันหลอดไฟเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นตู้โล่งๆเลย แล้วก็ก็เอาตะกร้านะคะ ใส่ไว้ตรงนี้เนาะ ให้นกน้อยนะคะ นี่ค่ะ ขนาดขนาดกำลังพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ก็ถือว่า สะดวกสบายในการวางกระทัดรัดดีค่ะเนาะ ก็น้ำหนักเบาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เปิดก่อน เปิดค่อนข้างยากเลย ต้องหา ต้องหาที่ใส่ ต้องหาที่ใส่ อ่า ที่จับตรงนี้ใหม่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีรูระบายด้านข้างด้วยนะคะ สองฝั่งเลยเนาะ ระบายความร้อน ตอนนี้ข้างในอุ่นเลยค่ะ สามสิบสอง สามสิบสอง องศา นี่ค่ะ ไฟปิดเปิดตรงนี้ได้เนาะ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มการใช้งานเลยนะคะเอ่อ ส่วนของการใช้งานนี้นะคะ ทางบริษัทเนาะ ก็จะส่งมาทางในแชทข้อความนะคะ ว่าวิธีการทำยังไงก็จะมีให้ดูนะคะ แล้วก็ใน YouTube ให้ไปศึกษากันนะคะโอเค ก็คือปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มเปิดปิดไฟในกล่องนะคะ นี่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นการตั้งค่านะคะ เขาบอกว่าให้เปิด ให้กดปุ่ม S ค้างไว้ สาม วินะคะ ให้ ขึ้นหน้าจอว่า เอฟ หนึ่ง นะคะ แล้วก็กดปุ่ม เอฟ หนึ่ง กับตัวขึ้นลงนี้คือการตั้งค่าอุณหภูมิไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นการบอกความชื้นนะคะ ว่าตอนนี้ความชื้นอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ความชื้นอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตอนนี้ข้างใน ร้อนมากก็จะระบายอากาศออกมานะคะ เนาะให้ให้อุณหภูมิอยู่ได้ที่เราตั้งก็คือ สามสิบห้า องศานะคะ นี่นะคะเขาก็แถมที่จับมาให้เราด้วยเนาะให้เอามาใส่นะคะ ตอนแรกเราก็ไม่เห็นเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ที่จับกันนะคะ นี่นะคะก็ จะเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่นะคะ ถ้าไฟสีเขียวขึ้นก็คือการทำงานของพัดลมนะคะ ก็จะดูดความร้อนจากข้างในเนาะไม่ให้ข้างในร้อนเกินไปนะคะ ตอนนี้เราใส่ที่จับมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดก่อน นี่ค่ะ ข้างในตู้ก็จะเป็นประมาณนี้โล่งๆเลยนะคะ ก็จะมีที่ระบายอากาศด้านข้างเนาะ แล้วข้างบนก็จะมีตะแกรง รองไฟไว้นะคะ ก็จะมีพัดลมเนาะ พัดลมดูดอากาศค่ะ นี่นะคะ เราก็เซตเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้รอติดตามกันค่ะว่าเราจะเอาเจ้านกน้อยมาใส่ ฟักกกเป็นลูกป้อนเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวไว้ติดตามกันค่ะ มีติดไว้ที่บ้านก็ไม่เสียใจนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยต้องได้ใช้แน่นอนนะคะ ถึงเราจะไม่มีนกน้อย นกโตก็จำเป็นค่ะ ตอนนี้เรามีนกน้อยเนาะที่กำลังออกจากไข่นะคะ แล้วก็นกที่เพิ่งเริ่มโตก็มีนะคะ ก็ต้องไว้ใช้ โอเค วันนี้เราก็มารีวิวตู้กกนกแบบง่ายๆ ฉบับง่ายๆของแม่นะคะ ก็ได้ความรู้กันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่สั่งซื้อเหมือนกันนะคะ แล้วก็ มาทดลองใช้นะคะ รุ่นนี้ก็ เป็นรุ่นที่ เริ่มทำมาใหม่ด้วยนะคะ การส่งก็รวดเร็วค่ะ ส่งสั่ง สั่งไปสองวันก่อน วันนี้ก็ถึงเลยค่ะ ก็รวดเร็วดีค่ะ แล้วก็กล่องก็ไม่ได้บุบสลายค่ะ แพ็คมาอย่างดีมากนะคะ บับเบิ้ลสองชั้นสามชั้น แพ็คมาเต็มมากค่ะ โอเค งั้นคลิปนี้แม่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เรามารีวิวสั้นๆกับตู้กกนกนะคะ แล้วก็ใครสนใจก็ไปติดตามตู้กกสุพรรณนะคะ ไปตำกันได้ค่ะ มีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกซื้อเลือกหากันนะคะ ของจำเป็นต้องมีค่ะ ยิ่งหน้าหนาวต้องมีเป็นอย่างยิ่ง แล้วคนที่เลี้ยงไว้ในห้องแอร์ก็ต้องใช้นะคะ อันนี้ก็คือสะดวกสบายมาก มีทั้งปรับอุณหภูมิความชื้นนะคะ ขนาดกระทัดรัดเบานะคะ ไม่ได้หนักอะไรเลยเนาะ โอเค งั้นคลิปนี้แม่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วมาติดตามกันว่าคลิปต่อไป แม่อาจจะเซอร์ไพรส์ว่าเรามีลูกนกกันกี่ตัว งั้นคลิปนี้ขอตัวกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย